สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับผมใน PNR 1996 Racing นะครับ วันนี้มาพบกับ Chevrolet Silverado ปี 1995 นะครับ จริงๆ body นี้มีมาตั้งแต่ปี 88 นะครับ จนถึงปี 97 นะครับผม ส่วนรถคันนี้อยู่ในปี 1995 ครับผม ภายในแผงหน้าปัดพวงมาลัยชุดเกียร์อะไรต่างๆ เนี่ย มันมีเกียร์พื้นกับเกียร์คอด้วยนะครับ มี 2 รุ่น แล้ว body style มีตั้งแต่ตัว cab ตอนเดียว 4 ประตู ไปจนถึงรุ่นที่เป็นแบบ SUV ที่ชื่อ Suburban ด้วยนะครับผม แล้วก็มีตัว 3 ประตูที่เรียกว่าBlazer ด้วย ที่เป็นรถกึ่ง 4 wheel นิดๆ อันนี้เป็นเครื่อง น่าจะเป็นเครื่องดีเซลหรือเบนซินผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ประตู ไฟท้าย เดี๋ยวให้ดูไฟท้ายอีกรอบนึงนี่คือไฟท้ายกันชนท้ายที่จับด้านท้าย มีฝาปิดท้ายกระบะด้วย เป็นแบบสไตล์รถเมืองนอก ตัวนี้มีทั้งตัวขับ 2 กับขับ 4 อันนี้ผมอัปเกรดเป็นตัวขับ 4 แล้วก็ เป็นแบบอิสระสี่ล้อเลย แล้วก็ตัวกระจกมองข้างด้วยอะไรด้วยนะครับผม ซึ่งเป็นรถที่ดูหวั่นไหวมาก ไปทดสอบกันเลยดีกว่า ไปกัน ช้าจริงๆ ยี่ห้อนี้ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Chevrolet Silverado ปี 1995 นะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ พี่คาซึยะในตำนาน แม่เกเรซะไม่มีเลย